เรามาช้าทุกครั้งเลย
สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ มาเพื่อนๆ เนาะเห็นไหมเนี่ย เห็นซาร่าไหมเนี่ย มาเรามาเก็บผัก ดอกสโหนหรือดอกแคฝรั่งเนาะ นี่เนาะ นี่ เราเก็บช้ามานะ เรามาช้านะ เนี่ยอย่างนี้เนาะ เนาะเรามาช้าไปนิดนึงไม่นิดแหละเยอะเลย มีแต่บานๆนะ มีแต่บานๆทั้งนั้นเลย อ่ะ มีหนามด้วยนะ ต้นนี้มีหนามด้วยนะ มาเก็บกัน เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าดอกแคเป็นยังไง ดอกแคฝรั่งนะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ มันบานแล้วนะ บานเต็มเลย ดูสิ โอ้เรามาช้าไปนิดนะ เนาะ มาเรามาเก็บกัน มาเพื่อนๆมาเก็บกันเนาะ ขอโทษนะ มัน ยิบยับยิบยับไปหน่อยก็ต้องขอโทษดีนะคะ มาเก็บกันแล้ว นี่ มันมีหนามด้วยนะ นี่เพื่อนๆดูนะ นี่ นะคะ ดูนะคะ นี่ เนาะมันมีหนามด้วย หนูรูดไปเลยพี่ โอ้ย
มันได้แค่นี้แหละ น้องซาร่าเอาพ่อไปแกงพ่อ มันแก่แล้ว
เราเก็บกันเนาะ เราหาเก็บกัน เลือกเอาเนาะ เลือกดูไหนที่มันใช้ได้เราก็เอาเนาะ ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ ดอกแคฝรั่งนะ ปาเนาะ นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูกันนะ
มันแก่หมดแล้ว เนาะ
ใช่
ก็ได้ไปแกงอยู่หรอกแกงได้อยู่
เดี๋ยวเราก็ไปเลือกเอาเดี๋ยวมันมีดอกไอ้นี่ด้วยไงแล้วก็ใส่ผสมกัน
ดอกอะไรคะ
ก็ดอกไอ้
เออใช่ใช่
เคล
ดอกกรินโคล
เดี๋ยวมาใส่ผสมกัน
แต่พาสกูด
นะ ดูนะคะ โอ้มันร่วงเต็มเลยนะ ดูเพื่อนๆ เรามาช้าเนอะ ไปเราไปดูนู้นกันปะเพื่อนๆดูอีกมุมนึงนะ อ่ะมาดูมุมนี้กันเนาะ ดูซิได้ไหมเอ่ย นี่นะ เรารูดไปเลยนะ ว้าว แก่หมดแล้ว ดูสิ
เก็บพอไปแกงพอเฮีย
อืม
นะ
อืม
มันบานแล้วมันไม่ค่อยอร่อยแล้ว
ใช่ แกงส้มนะเอาแกงส้มสัก ถ้วยหนึ่งเนาะ ป่ะ มาเราดูตรงนู้นกัน อ่ะดูตรงนี้อีกรอบนึง นี่ นะ นี่แคนะดอกแคนะแคฝรั่งนะ
<laughs> เดี๋ยวแค่ฝรั่งแก่แล้ว
แก่แล้ว
Schade.
เรามาช้าไปนะ
Kommt jedes Jahr immer alte.
ใช่ เราไปใส่แกงส้มน้ำแกงส้มมีแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีของ ยังไม่มีของใส่ เนี่ยเราก็เอานี่ไปใส่นะใส่แกงส้ม เขาจะหอมนะเพื่อนๆดอกเขาจะหอม ดอกเขาจะหอม
แต่มันอั้นแล้วอั้น
แต่มันแก่แล้ว มันแก่เหมือนเราเลย
แก่เหมือนเราเหมือนคนเก็บนะ
เออแก่เหมือนคนเก็บเลยตอนนี้ เนาะ มาดูกัน ดูกันอีกนะ เราดูอีกมุมหนึ่งนะมาตรงนี้ ดูนะ ก็แก่แหละแต่ก็เก็บ
ไม่ต้องไปใส่เยอะหรอกลูกจ๋ามันแก่แล้ว มันก็กินแต่ดอกมันเนาะ
โอ้มันก็สุกนะ
ถ้ามันออกมันก็ออกดอกพร้อมกันนั่นแหละเนาะ
ใช่
มันเพิ่งแก่พร้อมกันหมดเลย เรามาทุกปีเป๊ะทุกครั้งเลย
เดี๋ยว
ไม่รู้เป็นอะไร ไม่เคยมาได้ตูมเลย เออ ตอนที่อยู่นอร์เวย์ที่มาเก็บตูมๆสวยมากเลย
เนาะ
เออ
วันนี้เรามาดูไอ้นี่กันนะ แม่น้ำไรน์ใช่ไหม อันนี้
แม่น้ำไร
ใช่ไหม
ยะ
ดูนะแม่น้ำที่เยอรมันนะ มาเดี๋ยวดูกัน
ผสมกันคงอร่อยอ่ะ
นี่นะคะ นี่แม่น้ำนะแม่น้ำไรน์นะ คะนี่ แม่น้ำที่เยอรมันนะนี่ ดูนะคะนี่มีคนพายเรือเล่นด้วยนะ นี่หน้าร้อนเนี่ยฝรั่งเขาชอบพายเรือเล่นกันนะคะ ดูสิคะเห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหมคะ พายเรือเล่นกัน หน้าร้อนเนาะ นะ
เนี่ยคนพายเรือมาพอดีเลย
ได้เห็นคนพายเรือแต่ก่อนเราก็เคยพายนะโอ้ยเหนื่อยมาก
เออเห็นไหม
อ่ะฮะ เนอะ
อันนี้เข้าไปทำเทนะเนี่ยเธอเคยทำกินไหม
ไม่กล้า
และอันนี้มันทำเทอร่อยวาหุ้นเหรอ
นี่ต้น ฮะ หนูไม่กล้า
ทำเทอร่อยพี่ก็ไม่เคยทำเห็น
เอาละค่ะดูนะ ดอกแคฝรั่งนะนี่ เห็นไหมเอ่ยนี่เขาแก่แล้วนะเรามาช้าไปนิดนึงนะคะ เนาะเรามาช้าไปนิดนึงนะ ฮะนี่หน้าตาเขาอย่างนี้นะ หน้าตาเขาอย่างนี้นะคะนี่ หน้าตาเขาแบบนี้เลยนะ มันไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆนี่ หน้าตาเขาแบบนี้นะ นี่นะ อ่ะฮะ เนอะ ก็เดี๋ยว ซาร่า ขอฝากคลิปเท่านี้ละกันเนาะมาผิดหวังนะเพื่อนๆผิดหวังอีกแล้วเนาะ ผิดหวังนะคะ เนาะผิดหวังอีกแล้วนะคะ
เขา
เอาละค่ะ นั้นซาร่าขอฝากคลิปนะ มาเก็บดอกแครผิดหวังอีกแล้วนะคะ นะตอนนี้ผิดหวังทุกปีเลย <laughs> เก็บเรามาทีไรเราเจอแต่บานๆแล้วก็เก็บช้าไปเนาะ นะนั้นวันนี้ซาร่าขอฝาก เก็บดอกแครจะเอาไปแกงส้มนะคะก็ซาร่าก็ฝากกดติดตามเพื่อนเพื่อนช่วยฝากกดติดตามซาร่าทีนะคะเนาะซาร่าเยอรมันชาแนลนะคะกดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
แล้วเธอหันหน้าไปทางนู้นแล้วกล้องมันจะเห็นเหรอ
เอาละค่ะ เนาะซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้นะ แล้วก็ กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะคะซาร่าชาแนลนะ แล้วก็ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าหน่อยนะคะ เนาะ เนาะวันนี้มาเก็บกับพี่เขานะ นะคะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะ โอเค
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ